ลุงพลรับงานเป็นพรีเซนเตอร์กว่า 10 งาน จากกรณีการจากไปปริศนาของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบ เหตุเกิดที่บ้านกกกอง อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม กระทั่งไปพบร่างกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา DNA แฝง แต่ผ่านไปเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ ต่อมาหลังจากที่นักร้องหญิงลูกทุ่งยอดนิยมอย่างจินตรา ภูลาภ ได้ทาบทามลุงพลหรือชัยพลวิภา ให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่เต่างอยด้วยกัน และเพลงที่จะนำไปร้องด้วยกันก็คงหนีไม่พ้นเพลงเต่างอย ที่โด่งดังอยู่ตลอด และหลังจากลุงพลได้เข้าห้องบันทึกเสียงเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ หลังจากลง YouTube ไปวันแรกยอดวิวครบ 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความฮือฮาให้เหล่าบรรดาแฟนคลับลุงพล และจินตราเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้ลุงพลยังได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับงานอีกกว่า 10 งานอีกด้วยค่ะ